โต๊ะอย่างนี้100 โต๊ะเดือนละ 60,000 ทำงานอย่างอื่นไปด้วยตัวนี้มันจะเป็นรายได้ที่2กับอาชีพที่2ถามว่าชีวิตเรามีความมั่นคงขึ้นไหมเดี๋ยวเราจะมาลองตัดผักกันดูว่าพื้นที่2ตารางเมตรเราปลูกผักได้50ต้นใน50ต้นบนพื้นที่2ตารางเมตรเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันจะตัดผักได้กี่กิโล สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ลุงเทพนะครับ สุเทพ กุลศรี ทำการเกษตรมาสัก เกษตรอินทรีย์สัก10 กว่าปีแล้ว ก็ ปัจจุบันนี้ก็ทำที่ศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นฟาร์มอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นฟาร์มโค้ชชิ่ง วันนี้เราจะมา ดูรูปแบบการปลูกผักในสไตล์ลุงเทพนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น ปลูกผักในถุงแล้ววางบนโต๊ะอย่างนี้นะครับ และอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแบบนี้ก็ทำงานสะดวก นะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เป็นโต๊ะที่เป็นกระบะแบบนี้ สองแบบนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับโอเคถ้าหากว่าปลูกแบบกระบะแบบนี้เรื่องของ operation เนาะ มันง่ายเหมาะสำหรับการที่ทำเป็นในเชิงพาณิชย์แล้วก็โอเคสมมุติว่าเราตัดเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยถอนรากออกเอาคลาดแล้วเกลี่ยดินให้หมดแล้วก็ ปลูกได้เลยอันนี้จะเร็วแต่ส่วนถ้าเป็นแบบนี้ เนี่ยมันต้องมานวดดินเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูสมมุติว่า อันนี้ ตัดไปแล้วนะครับโอเคเอา แล้วก็เอา รากมันออก เอารากออกก็ งานที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของเนี่ยให้นะ บีบดินตรงนี้เสร็จแล้ว เอาวัสดุอะไร เอาต้นเก่าออกแล้วก็พรวนดินนิดหน่อย อันนี้ก็ เจาะรูนี้เอากล้าลงเลยแหละ แต่ว่ามันต้องทำทีละถุงทีละถุงมันอาจจะช้าแต่ว่ามันเป็นกุศโลบายที่ให้ผู้สูงอายุ ไม่ได้หลอกนะก็คือเป็นกุศโลบายให้ผู้สูงอายุ ได้ออกแรง ด้านที่สองก็คือ มันวางเป็นแถวอย่างเงี้ยให้คนตาบอดเนี่ยสามารถปลูกผักได้ที่นี่เราสอนให้คนตาบอดปลูกผักนะครับก็โอเคอันเนี้ยเขาจะนับตรงนี้ได้อันนี้คือ มันก็จะได้ประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุกับ คนตาบอด ฟาร์มโค้ชชิ่งก็คือเรื่องของการที่จะแนะนำหรือว่า ลงไปทำฟาร์มกับผู้ที่ต้องการทำฟาร์มเจ้าของเนี่ยต้องการผลิตอะไรเราก็ต้องสอนหรือสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้เขาแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ดำเนินการผลิตต่อไป คือช่วงสัก 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำการเกษตรได้เยอะ คนรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมีต้นทุนทางสังคม มีความใฝ่ฝันในการทำการเกษตรโอเคก็มีเงินลงทุนพอสมควรมีบ้างไม่มีบ้างตรงนี้อีกแต่ว่าอีกที่เขาขาดเลยก็คือเรื่องของประสบการณ์อันนี้ไอ้การลองผิดลองถูกเนี่ยบางคน ทั้งเสียเงินทั้งเสียเวลา เสียกำลังใจอีก มันก็เลยทำให้บางทีเนี่ย ท้อกลางคันก็คือเลิกไปแต่ถ้าหากว่ามีโค้ชเนี่ยก็คือตั้งแต่รอบแรกก็คือช่วยให้เขาก้าวข้ามพวกอุปสรรคแทนที่จะต้องไปลองผิดลองถูกเองเนี้ยให้เขาก้าวข้ามตรงนี้คุณไปได้เลยคือผลิตออกมาแล้วได้ทันที มันเลยมีความจำเป็น แบ่งเป็น3 part นะ part แรกเลยโครงสร้างพื้นฐานครับ จะมีหลังคาไหมจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่จะมีโต๊ะไหมจะปลูกกับพื้นจะวางกับพื้น ขุดดินเป็นแปลงกับพื้นก็ได้แต่เราต้องกำหนดทิศทางเราให้ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรกับมันอันที่สองก็คือเรื่องของปัจจัยการผลิต ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องดินธาตุอาหารพืช นะ เรื่องของชีวภัณฑ์กำจัดโรคและแมลง แล้วก็เรื่องของ การตลาด ซึ่ง3ส่วนนี้มันจะต้อง สัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คือทำงานบนกระดาษก่อนทำงานบนโต๊ะก่อน ถ้าภาษาสมัยใหม่เนี่ยเขาเรียกเป็น business model อาจจะใช้แบบรูปแบบนั้นก็ยิ่งดีเพราะเขาคิดไว้ให้แล้วแต่ว่าเราต้องมาดูจากตัวเราเองว่า มันต้องทำอะไร1 2 3เพราะฉะนั้นให้มันเหนื่อยเนี่ยให้มันเหนื่อยอยู่บนกระดาษก่อนมันหลงทางให้มันหลงทางอยู่บนกระดาษก่อน ไม่ใช่ยังไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหนว่ายน้ำไปเหลือเป็นแล้วโดดลงน้ำเลยตรงนั้นน่ะ ที่รอดก็รอดที่ตายก็ตายแทนที่ ทำการเกษตรจะมีความสุขกลับกลายเป็นความทุกข์ เพราะฉะนั้นของลุงบอกว่าเรื่องเกษตรไม่ใช่เรื่องทุกข์เข็นแต่ว่ามัน ควรจะง่ายที่ทุกคนทำได้เพราะฉะนั้นมันมี step ของมันอยู่ถ้าวางแผนให้ดีอะไรดีพอวางแผนเสร็จแล้ว ทำหรือไม่ทำนั่นอีกเรื่องอีกแต่ว่าให้มันเป็นแผนที่เรามองเห็นตั้งแต่ กอไก่ไปถึงฮอนฮูก ปัญหาการปลูกพืชเนี่ยปัญหาอยู่ที่ดินเนาะ ก็เรามา ศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังก็คือยังดินแบบเดิมนี่แหละแต่ว่าเราจะรักษาดินนั้นไว้ได้อย่างไร ผลสุดท้ายสิ่งที่สำคัญนี่ก็คือเรื่องของ การเมนเทนดินการฟื้นฟูดิน ก็คือในดินมันมีจุลินทรีย์ ถ้าเรารักษาจุลินทรีย์ไว้เขาก็จะผลิตพวกฮอร์โมนพวกเอนไซม์พวกกรดอะมิโนเบอร์เทริกกรดแลคติกกรดฮิวมิกอะไรซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพืช เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสมมุติว่าเราใช้ สารเคมีฆ่าหญ้า จุลินทรีย์ตรงนั้นตายมันก็ไม่มีตัวปัจจัยไม่มีปัจจัยที่จะทำให้ ดินนั้นน่ะมันมีธาตุอาหาร ที่นี่ปลูกตัด เช้าเย็นปลูกได้ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ตั้งแต่วันแรกที่ใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ประมาณ 6-7 กรัมหรือประมาณ1ช้อนแกง ครั้งเดียวจบแล้ว ปลูกไปแล้ว2ปีกว่า26เดือนก็ยังใช้ ปุ๋ยในอัตราเท่าเดิม อันนี้คือสิ่งที่เราแสดงให้เห็นเลยว่าการฟื้นฟูดินนั้นสำคัญ ปลูกได้หมด พริกมะเขือเทศแม้แต่มันเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะ เราก็ปลูกใส่ถุงแต่ว่าโอเคถ้าเป็นผักอายุสั้นเนี่ยมันก็เป็นถุงขนาด5 คูณ 11 นิ้ว ถ้าหากว่าปลูก มะเขือเทศใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าอายุมันยาวก็ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิด ไม้ผลแต่ก่อนนี้เคยปลูกมะละกอ มะละกอก็ใช้กระสอบใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มันง่ายตรงนี้ว่าพื้นปูนก็ปลูกได้สนามหญ้าก็ปลูกได้ พื้นดินที่มันไม่สามารถที่จะขุดขึ้นแปลงได้เพราะฉะนั้นถ้าปลูกในภาชนะตรงนี้เนี่ยโอเคปลูกในถุงวาง set up ได้ย้ายได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่ไปลดข้อจำกัดในการทำการเกษตรเพราะฉะนั้นปลูกได้หมดครับ เขาเรียกว่าพืชผักอายุสั้นนะระยะปลูกเนี่ย15 เซน ระยะห่างประมาณ คืบหนึ่งเนี่ย15 เซนคือนี่1ตารางเมตรเนี่ยมันจะปลูกได้25ต้น ใน25ต้นตรงนี้เนี่ย เราก็มาชั่งเป็นน้ำหนักตีให้แบบต่ำๆที่สุดเลยเนี่ย ต้นละ80กรัม80กรัม25ต้นเนี่ยมันจะได้ประมาณ2กิโล ลุงขายที่เนี่ย กิโลละ150บาทเพราะฉะนั้น1ตารางเมตรเราได้ น้อยที่สุดนะคือ300บาทละถ้าเรามี2ตารางเมตรก็ได้600บาทถ้ามี10โต๊ะ 6,000 บาท ถ้าขยับขยายไปถึง100โต๊ะ เราได้เท่าไหร่ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดผักกันดูว่า บนโต๊ะโครงเหล็กตลาดนัดเนี่ย พื้นที่2ตารางเมตรกว้าง1เมตรยาว2เมตรตรงนี้เนี่ยเราปลูกผักได้50ต้น ใน50ต้นบนพื้นที่2ตารางเมตรเนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันจะตัดผักได้กี่กิโลอ่ะเรามาลองตัดกันเอานะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ เห็นไหม เอาละ โอเคเดี๋ยวเราลองไปชั่งดูก่อนว่า1ตารางเมตรมาได้กี่กิโล เทคนิคนิดนึงสมมุติว่าโต๊ะขนาดเนี้ยอันนี้ต้องมี4โต๊ะแนะนำก็คืออาทิตย์แรกเนี่ยปลูกโต๊ะที่1อาทิตย์ที่2ปลูกโต๊ะที่2อาทิตย์ที่3ปลูกโต๊ะที่3อาทิตย์ที่4ปลูกโต๊ะที่4ปุ๊บ ผักเนี่ยอยู่บนโต๊ะเนี่ยประมาณ1เดือนพอครบอาทิตย์ที่4ปุ๊บอันนี้ตัดได้1โต๊ะก็ขายไปกินไปตรงนี้ไม่ใช่4โต๊ะปลูกพร้อมกันกินก็กินไม่ทันขายขายไม่ทัน อันนี้ก็ไปตอบโจทย์กับพวก modern trade เขาต้องการแบบสม่ำเสมอ โอเค ลองดูซิว่ามันได้กี่กิโล3 กิโลครึ่ง ถ้าเราหักตะกร้านี่ ครึ่งกิโลเพราะฉะนั้น1ตารางเมตรได้3กิโล2ตารางเมตร6กิโล อ่ะ ถ้ากิโลละ150 บาทมันจะเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ และแถมถ้าหากว่าคนที่มีบ้านหน่อยนึงสัก20-30 โต๊ะเนี่ยถามว่ามันเป็นมันก็เป็นรายได้ที่อยู่ได้เพราะฉะนั้นมันเหมาะสำหรับอะไรโอเคถ้าคนเป็นต้องการทำเป็นอาชีพหลักคุณทำขยับมาขึ้นเป็นฟาร์มเลย อ่ะโต๊ะอย่างนี้100โต๊ะ เดือนละ 60,000 อ่ะสมมุติว่า50โต๊ะ ทำงานอย่างอื่นไปด้วยตัวนี้มันจะเป็นรายได้ที่2กับอาชีพที่2ถามว่าชีวิตเรามีความมั่นคงขึ้นไหม การเกษตรไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปแต่ว่าเราต้อง มีกระบวนการจัดการที่ดีไม่ใช่จัดการแค่ตัวเองก็คือจัดการเรื่องตลาดด้วยเพราะนั้นแค่การปลูกผักเริ่มต้นจาก โต๊ะโครงเหล็กไม่ค้าตลาดนัด2ตารางเมตรเนี่ย เราได้อะไรเราได้ food security เราได้ food safety อยากจะบอก คนรุ่นใหม่เนาะ ธุรกิจการเกษตร อยู่ได้เสมอ ลุงผ่านมาตั้งแต่อะไร ตั้งแต่สงครามซัดดัมเนาะ ต้มยำกุ้งโรงงานปิดฟองสบู่แตกอะไรก็แล้วแต่ ผลสุดท้ายเนี่ยการเกษตรมันยังพอที่เป็นที่พึ่ง ยังเป็นที่พึ่งได้เสมอที่ผ่านมามันอาจจะไม่หรูหราฟู่ฟ้า แต่มันก็ ดำรงอยู่ได้เพียงแต่เราปรับนิดนึงก็ สามารถจะยึดเอาการเกษตรเนี่ย เป็นธุรกิจได้ก็คือเราเป็นผู้ประกอบการ ทางการเกษตรไม่ใช่เกษตรกรนะครับ ลองทำกันดู